สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปะเรจะนะวิชานันติ มยะเมธะยะมามะเส เยจตัทธวิชานันติ ตะโตสัมมันติเมธคาติณ บัดนี้ แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีของ สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล ที่ได้ บำเพ็ญกุศลกันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันธรรมสวนะ ใน วิชานัตถกถา เพื่อเป็นการศึกษาและนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวันเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้เป็นวัน ที่ญาติโยมมาทำบุญใหญ่ เรียกว่าวันออกพรรษา ซึ่งที่จริงแล้ววันออกพรรษานั้น ก็คือวันเดียวกันที่ พระศาสดาทรงลงจากสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ วันเทโวโรหณะ ทีนี้ญาติโยมก็มาทำบุญกันในวันนี้ด้วยและวันพรุ่งนี้ก็จะมีการตักบาตร ก็เป็นการเพิ่มเติมในส่วนของงานบุญเข้ามา ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเทโวโรหณะ ในคัมภีร์นั้น ก็คือวันนี้เป็นวันเทโวโรหณะ เพราะว่าพระศาสดาจะลงมาในวัน ออกพรรษาพอดี ซึ่งญาติโยมท่านทั้งหลายก็ได้ประพฤติปฏิบัติในธรรมเนียมที่ผ่านมา หลายวัดก็ ตักบาตรวันนี้และอีกหลายวัดก็ตักบาตรในวันพรุ่งนี้ นะก็ขึ้นอยู่กับธรรมเนียมปฏิบัติ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ญาติโยม มาทำบุญวันออกพรรษา สามเดือนผ่านไปญาติโยมบางท่านก็อธิษฐานจิต ว่าสามเดือนนี้จะรักษาศีลห้า สามเดือนนี้จะรักษาศีลแปด และสามเดือนนี้จะไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ พรุ่งนี้คงจะขายดีนะ วันที่หนึ่งเป็นวันแรก ที่เริ่มวันใหม่ของญาติโยมที่สมาทานจะไม่รับประทานเหล้าสามเดือน พรุ่งนี้ก็คงจะขายกันคึกคักน่าดู ที่จริงก็อยากจะฝากไปว่าไหนๆญาติโยมอุตส่าห์อดได้มาตั้งสามเดือนแล้ว ลองอดต่อไป จะได้หรือเปล่า อธิษฐานสักอีกหนึ่งเดือน ถ้าประสบความสำเร็จก็อธิษฐานไปอีกครึ่งเดือน อธิษฐานไปเรื่อยๆหากว่าอดได้ก็จะเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา เพราะว่าการดื่มสุราการรับประทานสุราเครื่องยาเสพติด คือถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งเสพติดไม่ใช่ยาเสพติดถ้าอดได้เป็นเรื่องดี อาตมาเนี่ยตอนที่เป็นเด็กๆโยมพ่อ เป็นคนที่ชอบรับประทาน ในความเป็นเด็กเนี่ยได้กลิ่นเหล้าเนี่ยไม่ชอบเลย นะอยากจะให้โยมพ่อเนี่ย เลิกเหล้าแต่ตอนนั้นยังไม่บวช ความรู้สึกของเด็กนะ เพราะนั้นอาตมามาคิดตอนนี้เนี่ยญาติโยมบางท่านที่เป็น คุณพ่อ หรือคนแม่เนี่ยบางท่านก็รับประทานเหล้า ความคิดของลูกเนี่ยก็คงจะคิดไม่ทั้งหมดนะนะแต่อาจจะมีบางท่าน เด็กบางคนอยากจะให้พ่อแม่เนี่ยเลิกเหล้า อันนี้ก็ฝากไว้ในวันนี้วันออกพรรษาเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยคงจะมีงานอะไร ในวันนี้เนี่ย ญาติโยมก็ได้ฟังธรรม อีกหนึ่งวันการปรารภวันออกพรรษา ซึ่งวันนี้อาตมาภาพได้อัญเชิญในเคปบทในเบื้องต้น ว่า ปะเรจะนวิชานันติเป็นต้น ความว่าชนทั้งหลายเหล่าอื่นย่อมไม่รู้ ว่า เราเนี่ยย่อยยับในท่ามกลาง แห่งหมู่สงฆ์ ส่วนว่าชนเหล่าใดรู้แจ้งซึ่งความหมายนั้น จากสำนักของชนทั้งหลายเหล่านั้นความสงบย่อมเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องของจิตใจความวิวาทความ ถือโทษโกรธเคืองในการเข้าพรรษาเนี่ยหลายท่านก็อธิษฐานจิตว่ารักษาจิตจะไม่โกรธ ไม่โมโห ไม่ถือโทษใครเพราะฉะนั้นอธิษฐานได้ก็อธิษฐานต่อไป ในความหมายว่าชนทั้งหลายย่อมรู้แจ้งว่าเราย่อยยับ มันเป็นการถือโทษ ว่าคนอื่นเนี่ยได้เปรียบเรา คนอื่นเนี่ยเอาเปรียบเรา คนอื่นเนี่ยด่าเรา คนอื่นเนี่ยเบียดเบียนเรา ก็เลยถือโทษ และก็คิดว่าตนเองเนี่ยย่อยยับแล้ว ตนเองเนี่ยแย่แล้ว เพราะนั้นความหมายแห่งความย่อยยับเนี่ย หลายคนไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นพระศาสดาตรัสว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้ความหมายของคำว่าย่อยยับความสงบย่อมเกิดขึ้น รู้อย่างไรรู้ตามความเป็นจริงว่า ไอ้คำว่าย่อยยับนั้นนะมันเป็นเพียงความคิด เพราะอะไรที่บอกว่าเพียงความคิดเพราะเสียงที่ได้ยิน ตาที่ได้เห็นนั้นเป็นเพียงสัทธารมณ์ อารมณ์คือเสียงและรูปารมณ์อารมณ์คือรูปที่มาปรากฏ แต่จิตสัมผัสได้ก็ไปยึดถือ ว่านั่นน่ะ มันตรงกับเรา ซึ่งเอาเข้าจริงๆเราคือใคร หาตัวเราเจอไหม ก็ไปดูให้ชัดเจนว่า พระศาสดาตรัสว่าสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งปวงเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของ ขันธ์ห้ามีใครเป็นเจ้าของรูป มีใครเป็นเจ้าของไหม หลายคนก็คิดว่าอะไรมือเนี่ยไม่ใช่มือของฉันและจะมือของใคร เวทนาความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยไม่ใช่ของฉันแล้วก็จะเป็นของใคร สัญญาความจำสังขารวิญญาณเนี่ย ท่านว่าจะเป็นของใครล่ะ นี่ความคิดของหลายคน ทีนี้พอไปถามว่าอ้าวถ้าเกิดว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นของท่านเนี่ยลองไปสั่งการสิ ว่ารูปอย่าแก่ เวทนาอย่าคร่ำคราสัญญาอย่าเสื่อมความจำนะอย่าลืม ท่องนะโม อิติปิโส ศีลห้า เดี๋ยวนี้ศีลแปดเนี่ย เริ่มจะสลับนิดหน่อยฝาก แม่ขาวคนไปดูเพราะว่า ได้ยินเสียงมาสองสามวันพระแล้ว นี่นี่ความจำไหม ก็เริ่มจะลืมไปนิดหน่อยไม่เป็นไรเราก็มีหนังสือเปิดดูได้ ทีนี้ความจำเนี่ย เดิมทีจำได้ ต่อไปจำไม่ได้แล้วสัญญาเป็นของฉันได้อย่างไรถ้าเป็นของฉันในบังคับว่าอย่าลืมมันต่างได้เนี่ยมันเป็นของเรา วิญญาณ รู้สั่งได้ไหมเหมือนเดิมไหมนานๆเข้าอะไรก็ไม่รู้ไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นพระศาสดาตรัสว่าในเมื่อสิ่งทั้งหลายเนี่ย ไม่อยู่ในอำนาจ ว่าจงเป็นอย่างนี้จงเป็นอย่างนั้นเราสั่งไม่ได้แล้วไหนเราบอกว่าจะเป็นของเรา พระศาสดาตรัสอีกว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกนั้นหมายถึงว่า โดยสมมุตินะแต่ความเป็นจริงก็คือขันธ์ห้านั่นแหละรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามอย่างนั้นไม่ได้เป็นไปตามอำนาจที่เราคิดว่าเป็นของเรา มือเมื่อก่อนเนี่ยงามไหมตอนนี้ล่ะ รับประทานอะไรนิดหน่อยในมือสั่นแล้วเดินไปนิดหน่อยเหนื่อยแล้วแล้วจะไปสั่งอะไรได้หรอ ไม่มีเพราะฉะนั้นสภาวะทั้งปวงเนี่ยความเป็นจริง คือเป็นอย่างนั้น ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่เรียกว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ความหมายก็คือไม่ใช่ตัวตน ทีนี้พระศาสดาตรัสว่าถ้าใครเข้าใจว่าเราย่อยยับแล้วจะเหนื่อย แต่ถ้าใครเข้าใจคำว่าย่อยยับแล้วความสงบย่อมเกิดขึ้นเมื่อเข้าใจคำว่าย่อยยับแล้วเนี่ยหมายความว่าความย่อยยับเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง ความสงบเกิดขึ้นไหม แต่ถ้าเกิดว่ายังมีความเข้าใจอยู่ความทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้ และการทะเลาะวิวาทเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ สมัยหนึ่งพระศาสดาประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี อยู่ในวัดโคสิตาราม ภิกษุห้าร้อยรูปเป็นธรรมกถึก อีกห้าร้อยรูปเป็นพระวินัยธร ธรรมกถึกเนี่ย เป็นฝ่ายแสดงธรรมเหมือนที่อาตมากำลังแสดงอยู่นะ อีกห้าร้อยรูปเนี่ยเป็นผู้ทรงวินัยองค์เนี่ยเคร่งในวินัย รู้จักวินัยอะไรเป็นอาบัติอะไรไม่มีอาบัติรู้จักหมดแต่องค์ธรรมกถึกเนี่ยเทศอยู่เรื่อย ลืมว่าอะไรอาบัติบ้างจำไม่ค่อยได้ แต่ก็ท่านรู้อยู่วินัยในปาเตโมกข์สิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อท่านไม่ลืมละแต่ว่าอาบัติเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ท่านอาจจะลืมไปบ้างแต่พระวินัยธรเนี่ยแม่นยำผู้ทรงไว้ซึ่งวินัยแม่นยำวันหนึ่ง องค์ที่เป็นหัวหน้านักเทศเนี่ยไปส้วม และสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีชักโครกที่กดได้ มีถังแล้วก็ตักน้ำเอาไปใช้ ทีนี้พระวินัยเนี่ยว่าถ้าเกิดภิกษุรูปใดอย่าใช้น้ำที่ตนตักไปต้องเทให้หมด แล้วคว่ำอย่าให้เหลือ บังเอิญวันนั้นธรรมธรเนี่ยท่าน ไปส้วมแล้วก็เทไม่หมดน้ำที่ท่านตักไว้เนี่ย เหลือครึ่งหนึ่ง สักครู่หนึ่งเมื่อท่านออกมาแล้วพระวินัยธรที่เป็นหัวหน้าเข้าไป ปรากฏว่าเห็นน้ำเหลืออยู่ ก็เลยถามว่าน้ำนี่เป็นของใคร ก็ตอบไปตามความเป็นจริง พระวินัยธรก็ถามว่าท่านไม่รู้เหรออันนี้เป็นอาบัตินะ อ๋อ ผมไม่ทราบครับเป็นอาบัติเล็กพันลืมไป ก็เลยเรื่องนี้เป็นอาบัติถ้าอย่างนั้นผมจะปลงอาบัติ พระวินัยธรบอกว่าในเมื่อท่านไม่มีเจตนาไม่ล่วงละเมิดพระวินัยท่านไม่ทราบด้วยความลืมอาบัติย่อมไม่มีท่านพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นสรุปแล้วไม่ต้องปลงอาบัติ พอเสร็จจากวันนั้น พระวินัยธรไปเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง บอกว่าแหมธรรมกถึกนี่แสดงธรรมดีนะแสดงธรรมทุกวันพระนะแสดงธรรมเก่งโปรดญาติโยมแต่วินัยไม่รู้ ลูกศิษย์ได้ที ก็เลยไปเล่าให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ธรรมกถึกฟังฟังไปฟังมาก็เลยทะเลาะกัน ว่าอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าไม่เป็นอาบัติ แต่มาบัดนี้เนี่ยบอกว่าเป็นอาบัติท่านเนี่ยพูดโกหกทะเลาะกันในเรื่องว่าท่านโกหกผมเมื่อก่อนท่านบอกว่าไม่เป็นอาบัติแต่บัดนี้ท่านไปบอกลูกศิษย์ว่าเป็นอาบัติ สุดท้ายพระวินัยธรลงโอเคปนิยกรรมธรรมกถึก ลงโอเคปนิยกรรมบอกว่าไม่พูดด้วยให้สงฆ์ไม่พูดด้วย ไม่คุยด้วยกับพระธรรมกถึก สุดท้ายเนี่ยเรื่องของการแบ่งแยกก็คือลงโอเคปนิยกรรมเนี่ยคือแยกไป ปรากฏว่าดังไปถึงญาติโยม ญาติโยมก็แตกเป็นสองฝ่าย ญาติโยมไม่พอ แตกไปสองเป็นสองฝ่ายถึงเทวดาที่อยู่ในภูมิเทวดา ดังไปถึงอากาศเทวดาชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตนิมมารดีปะรนิมิสาวดีชั้นอนิตอาคณิตกะพรหมชั้นสูงสุดเลย แตกเป็นสองฝ่ายเพราะภิกษุในเมืองโกสัมพี รูปไหนที่ตนชอบเทวดานั้นก็ถือเอาตามภิกษุนั้น ก็สองฝ่ายทีนี้ มีภิกษุรูปหนึ่งไปกราบทูลพระศาสดา พระศาสดาก็ประทับอยู่ที่นั่นด้วย พระศาสดาก็ฝากภิกษุมาบอกว่าให้สงฆ์พร้อมเพรียงกัน ครั้งที่หนึ่ง ไม่พร้อม ภิกษุไปกราบทูลว่าตอนนี้สงฆ์แตกกันแล้วพระเจ้าค่ะพระศาสดาก็ฝากว่าให้สงฆ์พร้อมเพรียงกัน ครั้งที่สองไม่ฟัง ยังแตกแยกกันอยู่ พอครั้งที่สามเสด็จมาเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาประทับนั่งท่ามกลางสงฆ์ แล้วตรัสว่าเธอทั้งหลายบวชในสำนักของเรา ผู้พระศาสดาของโลก เธอทั้งหลายควรจะพร้อมเพรียงกัน ผู้อุทิศแด่พระศาสดาผู้เช่นกับด้วยเรา ไม่ควรทะเลาะวิวาท ไม่ควร ถือโทษโกรธเคืองและทรงตรัสเรื่องของโทษของภิกษุผู้ไม่รู้อาบัติ และตรัสโทษของภิกษุผู้โจทย์ ลงโอเคโอเคปนิยกรรม ภิกษุทั้งหลายไม่ฟังอีก ครั้งที่สามเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าจงจงทำสังฆกรรมร่วมกัน จงพร้อมเพรียงกันเมื่อตรัสเสร็จแล้วภิกษุทั้งหลายนิ่งและก็เสด็จกลับ เนื่องจากระฆังมันดังแล้วนะ ก็เลยอาเลลายกะ อยู่ที่รักขิตะวัน ญาติโยมท่านทั้งหลาย ในวันเข้าพรรษาพระศาสดาเสด็จออกจากวัด ในเมืองโกสัมพีเนี่ย ไปประทับจำพรรษาที่ ป่ารักขิตะวันใน ในป่าในดงรักขิตะวันในป่าป่าเลไล ถามว่าพระศาสดามีภิกษุที่สองไหมไม่มี ก็สรุปว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะ เดี๋ยวจะมีภาคสองต่อไป สรุปเพียงเท่านี้ว่า ญาติโยมท่านทั้งหลาย มนุษย์ที่เกิดมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสมัยอดีตนะหรือสมัยปัจจุบันเนี่ย เพราะการถือตัว เพราะการโกรธเคืองกัน ทำให้มีการแตกแยก ทำให้มีการทะเลาะกันไม่เว้น แม้แต่พระศาสดาทรงมาห้ามเอง โยมคิดดูนะ สมัยนั้นพระศาสดาประทับอยู่ แต่พระภิกษุสงฆ์และญาติโยมมาแบ่งเป็นสองฝ่าย เทวดาก็แบ่งเป็นสองฝ่าย ทะเลาะกันด้วยอำนาจอะไร เรื่องเดิมๆก็คือเรื่องของการถือตัวไม่เข้าใจ ในเรื่องของชีวิต ไม่เข้าใจในเรื่องของเสียงที่มากระทบอ่ะ เสียงที่มากระทบกับหูเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เสียงเท่านั้น แต่ไปยึดถือว่าคนนั้นน่ะ โจทย์เรา คนนั้นน่ะ ตำหนิเรา มันทำให้เกิดโกรธเคือง เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจในคำว่า ในคำว่า อะไรที่เป็นสาระที่แท้จริงของชีวิตเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ปลดปล่อยปล่อยวาง และก็จะสบาย ความสบายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่า ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเป็นหลักแต่ความสบายมันอยู่ที่ว่าความเข้าใจ ในเรื่องของสภาวะความเป็นจริงของชีวิตนะ ในญาติโยมมาฟังธรรมเนี่ยมาฟังทุกวันทุกวัน ไม่รู้ว่าพระเทศอะไร ใช่ไหม เที่ยวมาก็พยายามเทศพยายามรวบรวมบท ให้ญาติโยมได้เข้าใจแล้วก็เอาไปดำเนินชีวิตเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์ ญาติโยมก็ พยายามพยายามพยายามที่จะไม่เข้าใจ นะ สิ่งที่มอบให้ญาติโยมเนี่ยเป็นหลักการเป็นแกนสารที่เอามาจากพระไตรปิฎกและธรรมบท และอรรถกถา ให้ญาติโยมได้ศึกษาและเรียนรู้ เพราะนั้นญาติโยมก็ ไหนๆมาวัดแล้วฟัง แล้วพินิจพิจารณาต่อยอดไป มันจะเกิดทักษะการเรียนรู้ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์มันเกิดยากนะ และถ้าเกิดว่าโชคไม่ดี สิ้นบุญในความเป็นมนุษย์เนี่ยไปเกิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ฟังแล้ว ตอนนี้โยมมีแล้วเปิดหูซะฟัง ไม่ใช่มานั่งแล้วคุยกันเรียบร้อยเลยทีเดียว ความไม่เข้าใจเนี่ยมันทำให้เราไปทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์และ ไร้สาระมากในชีวิตของเรา ก็ฝากญาติโยมไว้ ในทำนองแห่งธรรม สรุปว่าการเข้าใจในเรื่องของชีวิต เป็นสิ่งที่ประเสริฐสามารถปฏิบัติตนให้เกิดประโยชน์ทั้งกลางวันและกลางคืนได้ ความสุขเกิดขึ้นได้ ถึงแม้ว่าในท่ามกลางแห่งโลกที่วุ่นวาย สมดังสุภาษิตที่ได้อัญเชิญมาเป็นในเคปบทว่า ปเรจะนะวิชานันติ มยะเมธะยมามเส เยจตัตถะวิชานันติตะโตสัมมันติเมธคา บุคคลทั้งหลายย่อมไม่รู้แจ้งว่าเราย่อยยับ ในท่ามกลางแห่งหมู่คณะ ส่วนบุคคลผู้ใดรู้ว่า เราเนี่ย เข้าใจในเรื่องของความย่อยยับนั้นแล้วความสุขความสงบย่อมบังเกิดขึ้น มีคำอธิบายดังอาตมาภาพบรรยายมาแล้วด้วยประการฉนี้ เทศนาวสานในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนวยอวยพรญาติโยมท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีปัญญา สามารถ ดำเนินชีวิตของตนให้เต็มไปด้วยปัญญาบารมี สามารถดำเนินชีวิตให้เป็นไปด้วยความสุขในร่มธรรมของพระศาสดา สามารถเลือกปฏิบัติดำเนินชีวิตของตนให้มีแต่ความสุขความไพบูลย์เดินทางในทางที่ถูกเกิดประโยชน์ต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน และให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่อายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนะสารสมบัติ จงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ใน ยมเมธกถา ขอสมัยได้เวลาจึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุพุทธสุโพธิตา ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธรรมะสุธรรมตา ความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปติ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์อโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ อโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ อโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ